สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับ J Dang มื้อนี้ค่ะ วันนี้ หวยแม่สว่างก็ลงไปให้ละเด้อค่ะเด้อไปติดตามได้หวยพ่อสิงห์ผู้ใดได้ไปฟังคลิปพ่อสิงห์นั่น เท่ากับฮู้แล้วเด้ว่าเพิ่นสิวางตัวใด คลิปสอง J Dang นี่สิปล่อยลงมื้ออื่นนี่ สิฮู้เลยว่าอาจารย์สิงห์วิ่งตัวใดบ้าง วิ่งตัวใดบน ฝากกระซิบท่านผู้ชมเนี่ยเด้อ เออเดี๋ยวบ่ทันปล่อยต่อจากคลิปนี้ค่ะ ต่อจากคลิปนี้ เดี๋ยวสิปล่อยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอาจารย์สิงห์ฟ้าวซื้อ เนี่ยเนาะ ฟ้าวซื้อเพิ่นสิซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยบ่ทันได้บอกค่ะ แต่เพิ่นกระซิบบอก J Dang แล้วเพิ่นสิปล่อยตัวใดไปเบิ่งคลิปล่าสุดมื้ออื่นเด้อค่ะ มื้ออื่น J Dang ลงให้เบิ่ง J Dang สิบอกค่ะ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าบ่มั่นใจก็รอพุ่น รอพุ่น รอมื้อใกล้สิสุดท้ายเพิ่นสิบอก แต่ J Dang บอกไปแล้วก็รีบซื้อเอา ถ้าหกตัวนั่นก็รีบซื้อเอาไว้ก่อนเนาะ เพื่อบ่ออกตัวที่มันวงให้เนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าอยากรู้เพิ่นวงตัวใดไปเบิ่งคลิป J Dang มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คือบอกคอยหมด หวย คุณ กัลยาหรือหวยหลักเอาหวยหลักกทมก่อน หวยหลักกทมก่อนนะคะ ดนใจ ถึกใจค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปหวยพ่อสิงห์เบิ่งคลิปหวยแม่สว่างเด้อค่ะเด้อแล้วก็ดูคลิปนี้ด้วยแคปหน้าจอไว้ใส่กันมันจะมาตัวไหน วันนี้คือใส่แว่นหน่อยเนาะ ใส่แว่นหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อครีมมาออกไปข้างนอกไม่ได้ขายของดอกจะอัดแต่คลิป มาขายคลิปที่นั่งอยู่นี่ก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะ J Dang สิวิเคราะห์ให้เบิ่ง หวย ไม่มีที่มา เนาะ กับตัวนี้สิมีหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็สั่งสั่งครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ คนบอกกันข้างนอก J Dang เราบ่มีสมาธิมื้อนี้ นะคะ พันสามร้อยบาทไนท์ครีม day cream พร้อมสบู่ค่ะ แล้วก็ยาแคลเซียมบำรุงกระดูกปวดกระดูกปวดข้อต่างๆปวดข้อเข่าข้อขากระดูกเสื่อม ปวดโรคเกาต์ลดบวมของเกาต์ขอสำคัญเด้อค่ะเด้อตามข้อมือข้อเท้าดวมบวมเยี่ยมๆนี่ถ้าท่านออกฮ้อนถ้าท่านแสบปวดออกฮ้อนนะคือโรคเกาต์นะคะท่านผู้ชมคอ ลดบวมของเก่าท่านที่บวมแขนบวมขาบวมมือนี่ลดบวมแน่นอนค่ะท่านอย่าปล่อยให้ท่านทรมาน ซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้นะคะเนาะแล้วก็ยาสายตาบำรุงตับอ่อน สิบสอง ออยพัดเป็น สิบสอง ออยพัดบำรุงร่างกายทุกส่วน แต่ว่าข้อสำคัญที่ดวงตาเฮาจะเด่นเนาะค่ะเนาะได้ผลที่ดวงตา เนาะค่ะเนาะ <laughs> เจ๊แดงก็ได้ เว้ามาคันแข้วหวยไปเบิ่งหวยนำกันค่ะซื้อมาตามเบอร์โทรนี่ขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า หก สาม แปด ห้า แปด ค่ะเนาะโทรเข้ามาได้ โทรเข้ามาได้เขาอาบน้ำกินข้าวก็อย่าว่าเด้อค่ะบ่ได้รับเขาสิโทรกลับดอกเนาะค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดนั่นเนาะ บอกมาเมื่อย เมื่อยนำเลขวินนำเลขแล้วคาดหวังนำเลข ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ถูกไปนำกัน เอาไปเบิ่งหวยหลักกทมเปรียบใส่ให้กับ ไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูกหวยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งให้กำลังใจกันแหน่อย่าฟ้าวกดหนีอย่าฟ้าวกดข้ามฟังเจ๊แดงเว้าถ้าบ่ฟังจะบ่รู้ความเป็นมาอาจารย์สิงห์บอกแล้วบอกกับเจ๊แดงแล้วคลิปหน้าก็ไปเปิดเบิ่งเนาะค่ะเนาะคลิปที่ผ่านลงบ่แม่นเดะ คลิปหน้าคลิปต่อจากคลิปนี้มื้ออื่นมื้ออื่นค่ะ เจ๊แดงอัดคลิปมาแล้วแล้วก็บอกท่านผู้ชมแล้วว่าตัวใดเพิ่นสิวงตัวใดก่อนหมู่ช่องนี้ช่องเดียวค่ะเนาะ อ้าว เจ๊แดงอยู่จนค่ำเอาไปค่ะ หวยหลักกทม ว่ามันหลายตัวมันก็หลายเด้อค่ะเด้อ หลายตัวก็หลาย แต่ว่าท่านไม่ต้องซื้อหมดทุกตัวเจ๊แดงบอกว่าไม่ต้องซื้อหมดทุกตัวคนเลขเลขเล่นเลขเป็นเพิ่นจะฮู้เนาะค่ะอันนี้เจ๊แดงบ่ตัดเด้นี่บ่ตัดเนาะ ไม่ตัดให้เลือกซื้อกันเลย ถ้าหลักศูนย์ ถ้าหลักหนึ่งถ้าหลักห้าถ้าหลักเก้า เลขมาแฮงนะตอนนี้มีห้ากับเก้า ถ้ามีหนึ่ง มาตัวใด เจ๊แดงเขาบอกว่าถ้ามีหนึ่งหนึ่งเด่นตัวใด เอาเบิ่งไกลๆเจ๊แดงสิวิเคราะห์ให้ฟัง ถ้ามาหนึ่งนะตอนนี้เพิ่นมองตัวใดคะท่านผู้ชมเนาะ มองตัว น่าจะเป็นตัวนี้นะ นะ ตัวนี้ก็สิมาบ่หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกเอาอ่อนอ่อนเอาตัวเด่นเด่นโลดถ้ามาหนึ่ง ถ้ามาห้าสิมาหาหยัง ห้าเจ็ด ตัวเด่นเลยเนาะค่ะเนาะ ห้าสี่ก็อยากให้มาอยู่แต่ว่ามันมันจะมาอยู่แต่ว่าบ่ นั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้ามาเก้าเนาะ มาตัวใดเก้าสี่มาแห้งไว้ค่ะท่านผู้ชมสี่มาแห้งนะคะ ตัวมาแห้งนะคะติดตัวติดตีตัวติดเอ่อถ้าติดสี่ถ้าเลขมาสี่กับศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เก้าสี่ถ้าเลขมีมาเก้าก็ตามนี้เลยค่ะบ่ผิดพลาด แต่ว่าบางครั้งมันอาจสิกลับตัวนำเด้อค่ะเด้อบางครั้งอาจจะกลับตัวด้วยท่านไม่ต้องซื้อทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านติดสามท่านซื้อได้แค่นี้เหมือนงวดก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าท่านติดหกก็ซื้อได้ตามนี้ ถ้าท่านติดเจ็ดก็ซื้อได้ตามนี้นะศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดถ้าท่านติดแปดก็ซื้อได้ตามนี้เลยศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าแปดนะคะ ถ้าคิดว่าเลขจะมาแปดนะคะ ถ้าว่าเลขจะมาเก้ากับตัวนี้เลยกลับกันเนาะถ้าท่านเลือกซื้อก็เลือกซื้อตัวไหนอะเนาะหวยไม่มีในสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาสี่มาสี่เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะมาสี่มาเจ็ดมาห้าถ้าสี่มากกับมาตัวนี้ ถ้าห้ามากกับมาตัวนี้ ถ้าเจ็ดมากกับมีตัวนี้ มันอาจจะมานำกันนี่หาเจ็ดมีสิทธิ์มาได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะเก้าเจ็ดก็มีสิทธิ์มาได้หนึ่งเจ็ดมีสิทธิ์มาได้เนาะนะคอยว่างคอยว่างลงมาสี่ตัวก็มาตัดออกว่าตัวใดมาตัวใดบ่มาถ้ามีสี่ก็นี่แหละหนึ่งสี่ห้าสี่เก้าสี่จะเรียกว่าถ้าตัวเด่นก็คือเก้าสี่รองลงมาก็คือหนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะตัวเด่นๆถ้ามาห้าก็จะมาห้าอะไรห้าแปดนี่แหละเขาจะว่าถ้ามาแปดนะคะ ก็จะเป็นห้าแปดห้าเจ็ดถ้ามาเก้าเก้าเจ็ดเขาเจ้าก็ว่าดับ มาเก้าหกอีกตัวอ่ามาได้ถ้ามาเก้าหกก็บ่มันก็บ่ถูกสามตัวนี้เนาะค่ะ ต้องมีสี่แล้วก็มีห้าเท่านั้นเนาะต้องมีมันมันเก้าเจ็ดบ่เก้าเจ็ดก็อาจจะมีลุ้นนะคะเก้าเจ็ดเนาะแสดงว่าเก้าเจ็ดก็สวยนะ สวยเห็นบ่ซื้องวดก่อนเก้าสามก็บ่ซื้อว่าสวยซื่อๆเนาะก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อถ้ามาสามก็ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามเก้าสามเอาหนึ่งสามตรงกับน้องยายาตัวนี้ แล้วก็เจ็ดสี่มีไหมไม่มีเอ่อเก้าสี่มีหนึ่งแปดมีน้องยาย่าหนึ่งสามมีนะคะเดี๋ยววันหน้าหน้าเจ๊แดงจะมาบอกว่า ไอ้น้องญาญ่ามีตัวใดสรุปแล้วบอกเดือนสกาว บอกเพชรพารวย บอก J Dang เนาะค่ะ เอ้ย บอกหลายเจ้าหลายคนถามหลายคนหลายเจ้า เนาะค่ะน้องญาญ่า มันก็เลยหลายตัวผู้ใดมีดวงก็จั่งสิได้เนาะค่ะ คือตัวนี้ล่ะบ่ให้ซื้อทั้งหมดเด้อถ้าคิดจะมีสองก็มีสองนี่ล่ะค่ะเก้าสองห้าสอง บ่ได้ให้ซื้อทั้งหมดนี่ดิค่ะ นี่คือหวยหลักกทมหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักห้าหลักเก้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันก็จะมีกลับอยู่ด้วยนะคะงวดนี้เก้ามาแห้งค่ะ รูดเก้าไปเลยค่ะ แต่อย่าลืมกลับด้วยนะคะอย่างสี่เก้าสามเก้า หกเก้าอย่างเงี้ยกลับไปด้วย นะคะ สองเก้าก็มีหนารุ่นคือกัน ถ้ามาห้าก็จะเป็นห้าเจ็ดห้าแปดนะ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสี่ก็อยากจะลุ้นแต่มันไม่มาเนาะ ถ้าเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งสี่ได้ทันทีเลย หรือจะเป็นหนึ่งแปดของน้องญาญ่าประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเอา ดวงใครดวงมันกลับมาเท่านี้ละแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ ขอท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยๆนำกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง J Dang ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ไม่ทิ้งกัน J Dang ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ